ลองแล้วจะติดใจนะครับผมพบกับเซลล์ภูผานะครับคูโบต้าบ้านดุงนะครับ ก็มีลูกค้านะผมลูกค้าเก่านะครับอยู่ที่ร้านตอนแรกก็นะครับผมออกรถมือหนึ่งไปนะครับ พอเปลี่ยนมาใช้รถมือสองก็ใช้งานดีเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ได้รถที่คูโบต้าบ้านดุงไปเนี่ยได้แต่คันสวยๆเครื่องแน่น นะครับ ลูกค้านะผมจากที่ จะออก40มือหนึ่งนะครับลองเปลี่ยนลงมาเล่นมือสองเนี่ยได้ถึง50แรงเลยนะครับผม50แรงนะครับผมอย่างเช่นคันนี้ปีรถปี65นะครับแต่ว่าการใช้งานคันนี้ยางน่าจะหมดนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับผมตอนนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษเดี๋ยวภูผาเปลี่ยนยางหน้าให้ฟรีไปเลย นะครับผม คันนี้ นะครับผมปีรถปี65อันนี้คือสภาพนะครับผมเดิมๆห้องคัด นะครับผมนี่ยังไม่เคยแกะ นะครับผมเราดู ตัวเครื่องด้วยนะครับ ดูรถมือสองเราL50 นะครับผมพิเศษนะครับผมเพลาหน้าเขาจะมีตัวเซฟนะครับผม ป้องกันลูกหมากด้านหน้าด้วยนะครับ ต่างจาก L40 นะครับผม L40 เนี่ยจะเป็นตัวเส้นเดียวเลยนะครับ คันนี้ L5018SP นะครับเนี่ย อันนี้คือเดิมๆนะครับ ถ้าลูกค้าจองแล้วเนี่ยทางร้านเราไปตรวจเช็คให้ใหม่ด้วย นะครับผมสวยๆก่อนใช้งาน นะครับก่อนที่จะนำส่งให้อันนี้ ฝั่งขวายังเดิมๆนะครับแต่ว่าฝั่งซ้ายเนี่ยครับผมเห็นไหมนะครับผมอันนี้คือ กาวนะครับผม ก็คือ หน้าเพลาหลังนะครับผมอาจจะมีการรั่วซึมนะครับลูกค้าก็ได้ซ่อมนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมตัวนี้ไม่มีรอยแตกนะครับผมตรงเสื้อหลัง นะครับผมเพลาหลังนี้ก็สุดท้ายแล้วทางร้านเราก็ จะไปแกะนะครับผมเปลี่ยนถ่ายของเหลวเช็คให้ก่อนส่งนะครับ พร้อมใช้งานนะครับคันนี้ก็ถือว่า นะครับผมสภาพ เครื่องเนี่ยประมาณ 90% เลยนะครับแต่ว่าทางร้านไปตรวจเช็คให้แล้ว 100% แน่นอนนะครับมีรับประกันให้ด้วย นะครับ อันนี้เป็นไงมีสนิมนิดหน่อย ก็คันนี้น่าจะลงน้ำมานะครับผมรถก็ทำนานะครับผมเพราะรถการเกษตรนะครับเนาะ ถ้าว่าดาวตอนนี้ดาวอยู่ที่ 85,000 บาท แต่ว่าภูผาจัดโปรโมชั่นให้บอกแล้วนะครับผมช่วงนี้โปรดีนะครับ จาก 85,000 นะครับผมให้เหลือดาวอยู่ที่ 20,000 บาทเท่านั้น นะครับเราได้ตัวรถใบดันแล้วก็ผ่านหลัง1ตัว นะครับอันนี้สีเดิมๆเลยนะครับผม ค่างวดเป็นไงงวดย่อยเดือนละ 2,000 2,000 พอถึงรอบปีจ่าย 100,000 กับ 7,000 บาทนะครับหรือจะซื้อเป็นเงินสดก็ได้อยู่ที่ 590,000 บาทถ้าซื้อสดลดให้ไปเลยนะครับ ก็จะเหลืออยู่ที่ 125,000 บาทนะครับ ก็มีอีกหลายรุ่นหลายคันให้เลือกนะครับ อยากให้ภูผารีวิวนะครับผมคันบนคันล่างนะครับ หรือว่ารถติดอุปกรณ์พิเศษแบบไหนก็คอมเมนต์สอบถามกันได้นะครับ พูดคุยกันได้นะครับผม ถ้าสนใจโทรมานะครับผมที่เบอร์ 061 นะครับ 018 0354 เซลล์ภูผานะครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องคูโบต้าบ้านดุงด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ